เอาสบายดี
ด้วย
เอฟ ซี มื้อนี้สิมาล้างหอยนางรมทุกวิธีขั้นตอนการล้างการแกะการกิน
โอ้เป็นตะกินบ่พี่น้อง จะหน่อยข้าพเจ้าสิล้างเนาะ
มื้อนี้มาพบพ้อกันเลยพี่น้องเอ้ยว่า แต่ผู้ใดบ่มีเครื่องอัดฉีดแนะนำให้เอาแปรงแข็งๆก็ได้พี่น้องขอโทษขออภัยน้ำเสียงดังพี่น้องเอ้ยเอามาเบิ่งนำกันเลยว่าเฮาอัดฉีดแล้วมันสิเป็นจังไดจักหน่อยมาติดตามนำกันเด้อพี่น้องเด้อผ่านไปแป๊บเดียวพี่น้องเลยว้าวว้าวว้าวเอาอดใจรอเจ้านายมาเบิ่งนำกันว่าสิเป็นตาแซ่บส่ำใดเอ้านี่สองโลพี่น้องเมื่อกี้ก่อนเราจะล้างเนาะสีสันบ่ได้เป็นตากินเลยหลังจากผ่านการล้างมาแบบง่ายๆคือใช้เครื่องอัดฉีดรถเนาะฉีดใส่เลยเตรียมพร้อมเสิร์ฟพี่น้องจะนำมาอันนี้แฟนเพิ่นอยากจัดสรรมาให้เพิ่นสองกิโลสองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่สิบหกสิบแปดสาวสาวกว่าตัวสิบตัวต่อโลเนาะพี่น้องเอามาเบิ่งวิธีแกะหอยนางรมง่ายๆพี่น้องขอให้มีคู่มือคืออีโต้แต่ว่าดีที่แท้ให้น้อยกว่านี้จะน้อยเพราะถ้าผู้ใดบ่ชำนาญจะถึกมือพี่น้องเราสังเกตเบิ่งจุดเงามันอยู่นี่เนาะเออเพราะว่าตัวนี้จะเป็นตัวจับในไอ้หินในนั้นเนาะเฮางะตัวนี้ออกออกแล้วก็ถือว่าสบายเนาะพี่น้องสังเกตนำกันเลยนะจากนั้นก็ใช้มีดแหลมๆปลายแหลมงัดขึ้นแล้วก็ปาดปาดเอ็นมันเนาะเพราะเอ็นเอ็นมันมีอยู่ในนี้คันบ่ปาดเอ็นมันก็จะยากนี่เนาะบนข้าพเจ้าปาดออกเนาะง่ายๆพี่น้องสามารถเอาไปนำใช้ได้ผู้ใดเฮ็ดขายเฮ็ดหยังเฉพาะเฉพาะวิธีการนี้เฉพาะร้านบ่อิงซีนดาดนี่ง่ายๆมาเบิ่งอีกตัวหนึงพี่น้องนี่เนาะมาสังเกตง่ายๆพี่น้องจิเข้ามุมมันนี่แทงเข้าสีเลิกๆจักหน่อยพี่น้องนะนะออกง่ายๆจากนั้นเราก็เอามีดแทงเข้าไปพี่น้องมีดปลายแหลมแทงเข้าไปเพื่อปาดเอ็นด้านเทิงของมันคันเราบ่ปาดเอ็นออกนะปาดเอ็นออกปึ๊บอ้าปั๊บเลยพี่น้องเอ้ยเอาขอบขอบใจ เอฟ ซี ทุกคนเนาะที่ติดตามฝากกดไลค์กดแชร์จากนั้นมาเบิ่งขั้นตอนการกินเพราะเราต้องเอาหอยนี่ไปล้างน้ำสะอาดอีกเทื่อนึงเราจะเอาไปกินเนาะพี่น้องเอาขอบใจเอาถึงเวลาจวดแล้วพี่น้องก็คือสิตกอยู่ราวๆผู้ละจานพี่น้องมื้อแลงก็บ่ต้องเฮ็ดหยังเนาะดำนาอย่างเดียวเลยเอาเกี่ยวข้าวพี่น้อง ช่วงนี้เกี่ยวข้าว ก็โดนๆจังได้กินพี่น้องเอ้ยบ่คือเพิ่นมีเงินเนาะเพิ่นจะมีโอกาสอยู่ในเมืองในนาเพิ่นจะได้กินตลอดนี่ก็ ก้อยคั่วหาบ่แม่นง่ายเนาะ เอามาเบิ่งตอนกินเลยพี่น้องเอามาเบิ่ง เมียข้าพเจ้าเพิ่น มักเนาะพี่น้องมาเบิ่งตอนเพิ่นกินเป็นจังได ก็เป็นตาแซ่บอีหลีพี่น้องข้าพเจ้าหมดสี่ตัวแล้วเริ่มอยู่แล้ว นี่ก็เอิ้นผู้พันเพิ่นมาลิ้นมากินนำ ต้องได้ ใส่กาบมันเพราะเพราะมันบ่วงเฮาน้อยโพดพี่น้อง สมใจเพิ่นมักอยู่เพราะจมเมื่อคืนนี้ข้าพเจ้าก็สั่งมา สองกิโล
นาว
โอ้ลืมบักนาวลูกว่ะ
แก้ว
ฮึบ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 เลยบาดนี้ฮะ
กินโซนะ
เฮ้ยเยี่ยม ดังดังดังกระดังน้ำเมียพี่น้องคลิปนี้ก็เลยอื้อหือเต็มปากเต็มคำล้นปากล้นคำพี่น้อง อื้อ เอาไปก่อนยันทุกคนอยากนำ มาต่อด้วยกุ้งพี่น้อง กุ้ง อ่าราดน้ำจิ้มซีฟู้ด บ่ได้มักนาวไผบ่ได้มักส้มก็บีบมะนาวใส่นี่น้ำจิ้มเพิ่น รสจัดแล้วพี่น้องเอ้ย ฮึบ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 อืม อำไว้วัน ditthavong จัดไปมื้อนี้ มื้อแลงบ่ต้องหลับต้องนอนขายเครื่อง บ่แม่นว่าเฮ็ดอันอื่นดอก ตามด้วยใบกระถิน
เครื่องเลย
ตามด้วย แตงกวา ทรงผมเด็กแฮปวี่ มาเบิ่งไซส์ใหญ่พี่น้องมา ที่ในไซส์น้อยพี่น้อง อืมลูกสาวจับมาเลย
มามากินหอยละ
ไซส์ใหญ่เนาะซ้ำฝ่ามือ ขายอยู่เวียงจันทน์ก็ประมาณตัวหนึ่งสิบห้าพันกีบนะ โอ้ลืมเอ็นเอ็นตัวนี้พี่น้องนี่ ที่เขาปาดออกเวลาตอนแกะเนาะนี่
คิดฮอดไทยเวียงทองเนาะ
โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่อยู่ขอกินน้ำกาบเลย ยังเบิ่งองค์ประกอบมันใส่พี่น้อง เอาขอบมุกขอบใจกับ เอฟ ซี ทุกคนเนาะที่ ติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ ข้าพเจ้าขอกินก่อนจักหน่อย คนทางบ้านสิน้ำลายไหลน้ำเนาะ
อันนี้ กุ้งสดๆมาใหม่ๆ Just food
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกคนขอบมุกขอบใจกับติดตามคลิป
อันนี้ผู้ภาค
ว่า หัวขอโอกาส ได้กินก่อนพี่น้องเลย ใช้มือเลยบาดนี่บ่พิธีรีตองละ กินคำนี้แล้วก็สิขอลาลมแล้วเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบใจร่ำรวยบ่สุขทุกคนเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สบายดีขอจวดๆก่อนพี่น้อง
สามพันดงถือเท่าไหร่
อื้อหือ
ปูนาถือเท่าไหร่สามพันดงห้าพันกีบ
อื้อหืออื้อหืออื้อหือสำบายดี
ไป